สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูตื่นแล้ว สวัสดีพ่อพ่อแม่นะโอ้หนูตื่นหนูแล้วล่ะ อันนี้ก็กำลังสิออกมาซ้อมนะจ๊ะ แก้มหนูแดงแท้เลยว่ะนี่จ้ะพ่อแม่ก็กลับแล้วนะคะบัดนี้หนูก็อยู่ผู้เดียวมื้อนี้เกือบบ่ตื่นพี่เอกมาปลุกเก้าโมงกว่า เกือบบ่ตื่นค่ะ ขี้เหรอ อันนี้หมู่ก็มาพากันมาดองอยู่ห้องหนูนะคะส่องกระจกก่อน โอ้แก้มแดงใช่ปะ
ป๊าแก้วคือแต่งหน้าวะ
เขาสวยน่ะป้าป้าเขาเอิ้นแล้วอ้ายแบบนี้เขาเอิ้นนะคะตอนแรกว่าสิออกมาถ่ายยามเช้าบัดนี้เอื้อยเพิ่นเปิดเพลงค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะแต่หนูก็หัวแต่แต่งตัวแล้ว สวัสดีค่ะ เป็นไหนนอนหลับบ่เมื่อคืนนี่
เป็นอย่างคือต้องเว้านำ
เอา
ฮะ
เอาอาศัยข้าวหมอได้ไปไปสัมภาษณ์ดู
สัมภาษณ์น้องเนเน่นะครับ อยู่ดีไม่แห้งเนาะน้ำ
อยู่แดงมีฮี่บ่
น้ำแสบบ่
ยูทูบเบอร์
<laughs> น้ำแสบบ่
ค่ะสะอาดดีค่ะ
ทำไมทำไมน้ำบ้านแพงมีรสชาติแปลกๆน้ำน้ำอ่าโกสุมพิสัย
ก็อร่อยนะ
เธอกินเลยเหรอ เธอไปใส่ต้มมะม่าเตี๋ย
บอ
อันนี้ก็คือมาคนขยะนะคะ
อืมเธออย่าบังกล่องเธออย่า
สัมผัสมากผมมาอีก
แล้วก็พี่ๆ
บังกล่อง อ้าวเขาขนเนเน่ขึ้นรถแล้ว
ไม่ต่อไปก็ต่อไปก็จะขนพี่เอกด้วยไง
อ้าวตายแล้ว
อันนี้แดนเซอร์ก็มาแล้วอันนี้ของทางเจนี่
นี่ไงขนคนที่คนนี้จะดีกว่า
นี่ไงเสื้อดำ
เพราะว่าเสื้อดำๆเธอก็ดำ
ใส่ตามทำไม
กูตื่นก่อน
จะตื่นก่อนแล้วอะตื่นจากโมง
แล้วแต่ฉันอาบน้ำก่อน
ฉันตื่นก่อนหลัก
อาบน้ำสิบโมง
เฮ้ย
ฐาน
อาบน้ำสิบโมง
จะจะไม่ใช่แต่ตัวหนีมากเลย
เฉลยมาว่าวันนี้ใครไปปลุก
นี่ไหม
หนูความจริงหนูตั้งนาฬิกาปลุกไว้เก้าโมง
ใครปลุก
บ่ตื่น พี่เอกมาปลุกตอนเก้าโมงยี่สิบกว่า
เออ ผมตั้งใจว่าสิมาสาวๆมาถ่ายคลิปนะครับผมแต่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลง
จบรถเพศดิลิกสิทธิ์
อืม
เช็คชื่อนะคะตอนนี้
เอ็กชื่อ
สวัสดีค่ะ
คนไหนยังไม่มาตามเด้อฝากฝากตามเด้อ
วันนี้ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะมา warm แล้วก็มาลงท่านะครับวันนี้มีลงท่านะครับ
มีหมู่ผู้ใดบ่ทันมาบ่
อ๋อมีลงท่าด้วยนะคะวันนี้
น้องพึ่งลา
เฮ้ยยายเพิ่งล่าบ่ อย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลา
เป็นอย่างนี้
จักบ่ได้ถามมาเลย
ขอโทษ
การศึกษา
ขอเอาเงินสื่อสายสัตว์แบตก่อนตอนนี้เอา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 
ฮะ
เอาเอาเอา
ขอตังค์กินข้าว
น้องสาวพี่เพิ่นเป็นตาลิโตนอืม
เออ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 
อ่าเพิ่นเว้าบ่ได้
อ่า
อืมเพิ่นนั่งซื่อๆนี่เห็นบ่เพิ่นก็สิมักแลบลิ้นปีนตาดอกบ่ค่อยอยู่ซื่อๆอืม
แต่ตาเขออกเด้อ
อืม
เป็นซีแนวเลย
อย่าเพิ่งพญาเฮาบ่มาบ่
พูดถึงบ้านมาอยู่ฮักแพงมาแล้วนะครับ
ยังพญาบ่มา
อันนี้กูฝึก
ไอ้แพงมาแล้วค่ะ
แม่พญาผึ้งบ่มาเด้อมื้อนี้
ลาดดิ
นั่น
แม่พญา
เอาลามแผล
ฮะอะ
อ๋อเจาะนมให้นะ
ขนาด
ถามแม่ถือไม่เห็นหยัง
ขนาดจอนมยัง
อ๋อ เขามือเดียวเลยเนี่ย
อ๋ออันพวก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 อ่าอ่าอ่า
อิหยัง เป็นอิหยังอะ
แม่นบ่
อิหยัง
พวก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 
เพลงอิหยังวะ
โอ้โหเบิ่งข้างหลังแบบงาม ยังว่าให้บอกให้หันเอาไหม
อ๋อ มีวันนี้เมื่อเช้านี้มีคนเจาะกล่องนมให้กินนะคะพ่อพ่อแม่
น้องซื้อให้เจ้าให้เจ้าคันได้เจาะได้เจาะ
เอามาหาไทยคงไทยคลิปเศร้าโพดติ
นั่งน่าจะเป็นนั่งละมุนนี่กว่า เพราะว่านั่งเหมือนโอ้โหเป็นเป็นผู้หญิง
ไปมื้อนี้เขาคืองามแต่ว่า
เห็ดไป
นี่เขตไทยอยู่น้ำห้องอีก
ฉันได้ฉันตัดตัดตัดรูปไปใส่
เพื่ออะไร
เอาพี่เซ็นความสวยเด้ความสวย
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรคะ
นี่เล่นมุกหยังวะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
เพราะในตอบอยู่ว่าถือไม่เห็นหยัง
แล้วว่ามันสอน
ตอบมาก่อนถือไม่เห็นหยัง
เดี๋ยวมันจะตอดนะคะไม่แหงมาอยู่ซื้อ
เธอมาทำไม
จะมาเช็คชื่อ
เช็คชื่อ อ๋อ
แมนคุณตุ้ยเขาเป็นคุณตุ้ย
เอา
มาอีกแล้ว
ให้อีกแล้ว
มองข่อยมีสติได้เลยเนี่ยว่า
ไม่ใช้อะไร
สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ปีนี้รับผิดชอบน้องๆแดนเซอร์
ทักทายน้ำเขา
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจมือนี้ปีนี้เพิ่นมีบทบาทหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับผม
พี่เจนนี่ แมนครับ ฝากหน่อยนะครับใกล้ใกล้ใกล้โพดใกล้โพด
ก็ โอ้ย กับ
ใกล้โพดมันได้เห็นคุณตาแหละใกล้โพดใกล้โพด ฝากด้วยนะคะฝากวันนี้ฝากเอ่อปีนี้ก็ฝาก สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
อืม
อืม
ฝากน้องๆ ฝากเบิ้งแง้งเอ่อคณะทีมครูทีมพี่ๆด้วยนะครับ
น้องเอกเลยเนาะอยู่ในคลิปแล้วเพิ่นว่าถ่ายน้องเอกเต้นให้ดูหน่อย
ฝากด้วยนะครับ
พี่เจน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวกันบ่นี่
คนเดียวกัน นี่ก็คนเดียวกัน
เจนนี่คาดว่าจะมีเด็กน้อยมาเพิ่มไหม
นี่แจ็คบอไผ่นี่
ไม่รู้จักผู้ใดอ่ะ
อันนี้พี่ อันนี้อ้าย อันนี้คอย
เอาคือมีแฟนหลายแท้
อันนี้
เหมือนกันปะคะในรูปกับตัวจริง
อันนี้พี่เอ อันนี้ชนวลีน
นึกว่าเสื้องานบวช
แล้วอันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครแล้วอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหันมาทางนี้จังแนมเห็นหูเพราะว่าเขาเป็นคนหาวอันนี้
หยอก
อันนี้น้องเอกชนวลินทร์ครับ
มานี่
อันนี้ใคร
ไม่รู้จัก เอาขยะไปชิมก่อนทางขยะอยู่ไสวะเอาขยะไปชิมก่อนเด้อค่ะขยะอยู่ไสวะค่อยชิมก็ได้ถ่ายคลิปก่อน ตอนนี้แดนก็พากันทยอยมาแล้วนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วายฮักแพงค่ะพ่อพ่อแม่นี่ละก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเวลาก่อนซ้อมนะคะก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
นี่
ถ้าหากหนูอยู่ไกลแหน่ก็สิสามารถตื่นสายได้พ้อ <laughs> ย่างออกมาแล้วฮอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่ ขอฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยเด้อค่ะพ่อแม่ สวัสดีค่ะ
บอเขาอยากซื้อมิ่น
เฮ้ย อิหยังนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้เด็กเด็กหญิงป๋อง
สวัสดีครับผม
โอ้ยบ่ได้ถ่ายแท้ยังขี้โม้โอ้ยโทรศัพท์ใหม่ว่ะเอาโทรศัพท์ใหม่ว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ยยังมาถ่ายบ่
ผู้ใดอยากมาแซวในไลฟ์สด
ยังมายุ่งกับข่อย สวัสดีค่ะพ่อแม่บ๊ายบาย
คือมืดแท้มันมืดเนาะ